Let's fly.
เฮ้ยชาแมนมาชาแมนมาบอสชาแมนมา
Well, I'm with you. You understood that, right?
โอ้ยเฮกนี้เล่นเลยเหรอ่ะ
We're going on a little field trip. Let's start some shenanigans, chicks. Here we go.
เฮ้ยตัวกูบั๊กไอ้อัพ
ใช่ทำไมโทรเสียงไม่งพูดอยู่นั่นแหละเหี้ยอะไรวะ
เฮีย
Let's get moving.
ตัวกูบั๊กแล้วเฮีย
ตัวมึงไม่พูดไม่ หยุดเลย
No time to dilly-dally.
ตัวบั๊กแล้วเฮียเดี๋ยวนะไอ้ชาแมน
Still be fun.
มวยเหรอเอาวะล่ะ
ได้นะหาย เลย
Into trouble.
ไม่งพูดไม่หยุดเลยนะเว้ย กูดึงกูดึงกูดึง
I'm always on
ไอ้เฮียกูแบบเฮีย moonwalk อยู่ตอนนี้
ไม่ คือมันน่ารำคาญเว้ยคือเสียงตัวมึงแม่ง
Can't stay here.
ดังตลอด
<laughs> ไม่ใช่จังหวะร้าน กูก็มั่วแล้วตอนเนี้ย ไอ้เฮียมันไม่เห็นแล้วแอนิเมชันอ่ะ
มันไม่เห็น
Let's go.
น่ารำคาญสัตว์
I'll prove I'm
เฮ้ยได้ยีทุกตัวนะเว้ยเกือบทุกตัวเลยนะเว้ย <laughs> ขยันพูดดิ ไทนี่เกิดมาคุยแล้ว
The ley lines call to me. This isn't what I
โอ้ยไม่ตายว่ะ
Time to move.
ลูบิกมาลูบิกมา
เอาได้ปะเอาได้ปะเอาได้ปะ
ไม่มีเลือดว่ะ
See where the lead From me to you.
โอ้
I take what I want and what I want now is
อัพยังไม่ตายครับ
Time to get into trouble.
อัพยังไม่ตาย
Your middle tower is under attack.
เฮ้ยแต่แอนิเมชันมึงหายไปแล้ว
ใช่หรอ
Let's fly.
อ๋อกูไป up skill ดิเฮียเออ
แล้ว
กูไป up skill ดิ
เนี่ยต้นไม้ครับ
I'll prove I'm
The enemy's bottom tower has
น่า up skill เลยว่ะ up ทีไม่หายเลย
moving.
โคตรน่ารำคาญ
<laughs> ไอ้นี่เกิดมาคุยไม่เคยรู้จักเหรอ